มื้อนี้ก็จะเป็นเวลาเลิกการเลิกงานสองทุ่มคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้คุณชายเราก็ลงไปซื้อของให้จ้ามื้อนี้ก็จะเป็นได้กะปิมากระปุกหนึ่งจ้าอันดับแรกเราก็สิมาหุงข้าวไว้ก่อนเพราะว่าข้าวมันใช้เวลาโดนเนาะจ้าก็สิมาหุงข้าวนี่ล่ะเลือกเม็ดดำๆออกก่อนแล้วก็สิมาหุงข้าวจ้าเสร็จแล้วทอฟฟี่ก็สิมาตำกะปิจ้ามื้อนี้ก็สิเป็นกับข้าวง่ายๆเด้อจ้า <laughs> ตำพริกกับกระเทียมเนาะจ้ากะปิกระเทียมแบบง่ายๆเลยเพราะว่าทอฟฟี่บ่มักไอ้อิหยังก่อเขาเอิ้นมะเขือพวงน่ะแม่จ้านั่นล่ะทอฟฟี่บ่มักทอฟฟี่ก็เลยบ่สิใส่ทอฟฟี่ก็เลยสิตำเป็นแค่กระเทียมกับพริกแล้วก็สิใส่กะปิลงไปแค่นี้จ้าตำนี่เสร็จแล้วก็ตำตำตำแล้วก็ใส่น้ำร้อนส่ำนี้เลยจ้ากะปิกะปิทอฟฟี่บ่แม่นน้ำร้อนน้ำอุ่นจ้านี่เสร็จแล้วก็คนคนคนจ้าแล้วก็ปรุงผงชูรสน้ำตาลบักนาวแค่นี้เลยจ้ากะปิทอฟฟี่ง่ายๆมื้อนี้ก็สิเป็นกินเป็นน้ำพริกกะปิทอดไข่ <laughs> มาเด้อจ้ามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกะปิแบบง่ายๆทอฟฟี่แบบเร่งด่วนเนาะนี่ผงชูรสผงนัวจ้าใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น <laughs> นี่จ้ากะปิทอก็สิเป็นประมาณนี้เลยทีแรกทอฟฟี่ก็สิมาตอกไข่จ้าสามหน่วยสามหน่วยสองคนอิ่มอยู่ดอกจ้านะก็สิเป็นทอดกุนเชียงอีกเนาะจ้าแล้วก็ตีตีตีทอดไข่มื้อนี้ก็สิใส่เห็ดเข็มจ้ารสดีกับซอสหอย <laughs> ก็สิตีตีอันรสดีให้มันแตกแหน่เด้อจ้ามันสิเค็มแต่หม้องเดียวหั้นนะเบิ่งทอฟฟี่ก็ตีตีให้มันแตกเสร็จแล้วก็สิหั่นเห็ดเข็มใส่ประมาณนี้เด้อจ้าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าทอดไข่ใส่เห็ดเข็มก็แซ่บอยู่เดะนี่แล้วก็ตีตีให้เข้ากันแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้าน้ำมันร้อนเราก็เทไข่ลงไปแต่ว่าทอฟฟี่รู้สึกว่าน้ำมันทอฟฟี่ยังบ่ร้อนที่ทอฟฟี่เทไปน่ะ <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะจ้าถ้าเป็นน้ำมันร้อนๆมันก็สิแบบว่าฟูดีกว่านี้หั้นนะจ้านี่ทอดไข่ใส่เห็ดเข็มมันก็สิเป็นกดอันเวลาหยำกึดๆดีๆเด้อจ้าลองเบิ่งเด้อถ้าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดนี่เสร็จแล้วก็กลับทอดไข่ก็ทอดแบบง่ายๆเนาะจ้าทอดแบบง่ายๆกินง่ายๆนี่ล่ะจ้าชีวิตเราบ่มีหยังดอกเลิกงานมากินข้าวก็นอนตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดงานแค่นี้เด้อจ้านี่ทอดไข่ทอฟฟี่หอมๆจ้ามาเบิ่งเด้อนี่พู้นน่ะเสร็จแล้วทอฟฟี่ก็สิทอดกุนเชียงจ้ากุนเชียงก็สิทอดใส่น้ำคือเก่าใส่น้ำนิดนึงแล้วก็เอากุนเชียงลงไปเนาะจ้านี่ทอดแบบนี้เลยแล้วก็ทอดๆไปให้น้ำมันหวดหรือว่าน้ำมันบกจ้าพอน้ำบ่มีเราก็สิคนๆๆประมาณนี้เลยอย่าให้มันไหม้เด้อจ้ากลับให้มันทั่วถึง <laughs> ทอฟฟี่นะบางอันทอฟฟี่ก็กลับบ่ทั่วถึงแล้วก็ไหม้นี่แบบนี้ฉ่ำๆดีเด้อจ้าบ่บ่ค่อยแห้งปานใดอะนะเสร็จแล้วทอฟฟี่ก็สิไปเอาหน่อไม้ในตู้เย็นจ้าที่เราเฮ็ดแพ็คใส่ถุงไว้น่ะมาใส่จานประมาณนี้เลยแล้วก็สิเป็นมื้อนี้ก็สิเป็นแตงกวานำแตงกวาก็ได้มาจากโรงงานจ้าเพิ่นขายถุงละสิบบาทได้ถุงใหญ่ๆนี่กับข้าวแลงทอฟฟี่ก็สิมีทอดไข่ทอดกุนเชียงพู้นน่ะกะปิแตงจ้าเบิ่งกินสองคนเด้นี่มามามากินข้าวนำทอฟฟี่เด้อจ้ากินพอมีแรงเฮ็ดงานเนาะพอมีหายเมื่อยพู้นน่ะจ้าเบิดทุกอย่างเลยจ้ากะปินี่กินจั่งใดก็บ่เบื่อ